สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน YouTube Channel ช่อง BeeR กินเที่ยวเล่นนะพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ที่กระบี่เหมือนเดิมเลย ตอนนี้วันที่สามอยู่ที่สาม ตอนนี้ผม จะพามาดู ผมย้ายโรงแรมนะสองคืนนะผมจะนอนที่ อ่าวนางรีสอร์ทนะ วันนี้ย้าย โรงแรมมานี่ แอปเปิล Apple a Day นี่ วันนี้ฝนตกนะพี่น้อง กระบี่ฝนตกนี่ซอย Apple a Day เลยนี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูในโรงแรมนะ โรงแรมเขามีครบทุกอย่างเลยเหมาะสำหรับ พาครอบครัวมานะ มี สวนสนุกมีสระนงสระน้ำเดี๋ยวผมจะเดินไปเซเว่นเนี่ยพาเดินดูบรรยากาศ นี่ฝนตกเลย ตกแรงมากเลยวันนี้ โอนตรงนี้โรงแรมอนันตา ฝนตกมากเลยวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ ว่าจะไป ล่องเรือไปเกาะวันนี้ก็ไม่ได้ไปนะ เดี๋ยวพามาเดินดูบรรยากาศ รอบๆเมืองกระบี่ น้ำทะเลเป็นไงมั่งก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย น้ำทะเล ยังไม่ได้เดินไปดูเลยนะ นี่ บรรยากาศ แต่กลางคืนนะต่างชาติเพียบ นี่ก็มีร้านอาหาร ร้านอาหาร เดี๋ยวผมไป หาซื้อของเซเว่นนะ นี่ก็จะเป็นพวกเที่ยวล่องเรือ ล่องเรือ นี่ อากาศเมืองกระบี่ อ๋อซักผ้า ร้านอาหาร โอ้ น่ามานั่งร้านนี้ เดี๋ยวคืนนี้มานั่งดีกว่านะ <laughs> นี่ นี่บรรยากาศ นี่ถ้าลงเดินลงไปหาด เดินไปทางนี้นะ อยู่ติดหาดเลยโรงแรม Apple a Day วันนี้คืนที่สามผมมาพัก เดี๋ยวจะอยู่อีก สองคืนนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะ ตอนนี้ผมเดินหาเซเว่นก่อน จะไปซื้อแฟบ ซักผงซักผ้าหน่อยนะ นี่พาไปอยู่บรรยากาศในซอยก็นี่ เขาก็เช่ามอเตอร์ไซค์ส่วนมากเป็นมอเตอร์มอเตอร์ไซค์เช่านะ ถ้าใครนั่งคงนั่งเครื่องมาก็มาเช่ามอเตอร์ไซค์แต่ผมก็ไม่รู้ราคาเช่านะ นี่ก็จะเป็น พวก พาไปเที่ยวเกาะเที่ยวอะไร แบบว่านั่งเรือนะนี่เขาจะก็จะมีราคา มีทุกแทบทุกร้านนี่นักท่องเที่ยวเยอะต่างชาติ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งซอย นี่ไงมอไซค์เช่า นี่มอไซค์เช่า นี่ นี่ไง ราคาตามนี้เลย ซักรีดมอไซค์นี่เที่ยว อืม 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 กลิ่นกัญชาฟุ้งเลย เดิน มาเซเว่นก่อน ตอนนี้บ้านเราเขาก็ถูกกันไอ้ถูก กฎหมายเนาะก็เสรีอิสระ อย่าเดินดูเอ้าตรงนี้เป็นไรนะ นี่เช่ามอเตอร์ไซค์กันส่วนมากต้อง อ๋อเป็นภูเขานะตรงนี้ ขอไปเข้าเซเว่นก่อนนะ <laughs> หาซื้อ แฟบไปซักผ้าก่อนเพราะว่าเล่นน้ำมาแล้วฝนตกนะมันเปียก ซักตากแดดไปก่อน เดี๋ยวพาไปเดินเล่นเดินอะไรแถวริมหงริมหาดกันต่อนะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าเซเว่นก่อน เข้าเซเว่น นุ่มมานะ ที่ไปเข้าเซเว่นโน ไป โลโก้แอปเปิล โน่หรือแก้วนะพี่น้อง นี่ตรงนี้บาร์ บาร์เหล้าในน้ำนี่ผมเมื่อคืนก็มาเล่นนั่นแหละ พักอยู่ชั้นสี่ คืนละ คืนละสามพันห้านะเพราะว่าก็ เป็น แหล่งท่องเที่ยวนะ ภูเก็ตอ่ะเอ้ยกระบี่ นี่เลย ฟิตเนสฟิตเนสห้องฟิตเนสอันนี้ก็ นี่ นี่ อันนี้ก็ เปิดประตูมาก็ไฟขึ้นหมดเลยอันนี้เราก็เข้าเข้าไปเล่นฟรีได้เลยนะ นี่ข้างนอกก็จะเป็นนี่ สวนน้ำ บรรยากาศข้างนอกจะเป็นสวนน้ำนี่เป็นห้องพักนี่ นี่ นี่ชั้นผมอยู่ก็อยู่ชั้นสี่มีฟิตเนสออกกำลังกาย เล่นได้ฟรี ไป เดี๋ยวพาไปดูห้องพัก นี่บาร์ อยู่ข้างล่างนี่ก็เล่นน้ำอยู่ ฝรั่งเล่นน้ำกันนะ ฝนก็ต้องเพิ่งตกนะโอ้โหแบบ บรรยากาศแบบ นี่เลยฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ภาคใต้ไม่ต้องกลัวนะพี่น้องเพราะว่าฝนเขาจะ ตกทึกทุกทุกตลอด <laughs> มีแต่ฤดูฝน ข้างนอกก็จะมองวิวภูเขานะ ห้องพักผมอ่ะ นี่เปิดออกมา นี่ผมนอนห้องนี้ นี่เปิดออกมาก็เจอเขาแต่ข้างหลังก็จะเป็น เฮ้ย แป๊บนึงนะ นี่เลย ผ้าห่มมันจะรกๆไปหน่อยนะพี่น้อง นี่ห้อง ที่นอนก็ประมาณนี้ <laughs> รกไปหน่อย นี่แหละ ก็มีโทรทัศน์มี นี่ ชุด กาแฟกาแฟนี่ชุด อาบน้ำ นี่ให้ผมพาดูระเบียง นี่ นี่ข้างหลังก็จะเป็น ทะเลนู่นทะเลอยู่ข้างฝั่งนู้นนะ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาทะเลเนี่ยนี่ มองเห็นบาร์นี่ บรรยากาศ ยามเย็นนะ ตอนนี้จะหกโมงละ คืนละสามพันห้านะก็ลองมาพักดูนะมาแบบเป็นครอบครัว มีหลานๆมานะ ก็จะ โอเคเลยเพราะว่ามีบ้านบอล มีสระว่ายน้ำผู้ใหญ่สระว่ายน้ำเด็กมีหมดนะ แต่อันนี้สามพันไม่ได้รวมอาหาร อาหารเช้านะ อาหารเช้าเขาจะคิดตกคนละสามร้อยก็เป็นสามพันแปดพี่น้อง นี่ ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ แบบนี้เลย น้ำ ก็ใหญ่ ตู้เย็น นี่มีชุดสมมติเราจะไปเที่ยวทะเลนะ เขาก็มีชุดเสื่อชุดร่มเนี่ยร่มก็คือกันฝนกันแดด นี่มีชุดเล่นน้ำอุปกรณ์ เดี๋ยวเรา พาเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูริมหงริมหาด นะครับ ร้านเด็ดใบชานะเขาจะเด่นพวก น้ำผลไม้นะน้ำผลไม้เขาเลยเนี่ยเขาจะให้เป็นชิ้นๆใหญ่ๆเลยลองไป search ดูในเพจนะพี่น้องจะเป็นเนื้อทุเรียนเป็นอะไรใหญ่ๆเนี่ยนี่สั่งน้ำเข้ามากินกันน้ำแตงโม ชิ้นใหญ่มากเนี่ยเนี่ยต้องสั่งพวกเขามีพวกทุเรียนมีอะไรเยอะแยะเลยนะ ชื่นใจ ชื่นใจ มาแล้วนี่ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวม น้ำดำ มาลองกินกันนะร้านพื้นบ้านที่กระบี่เลย ดูดิเนื้อเต็มๆเลยชามนี้แปดสิบเก้าบาทนะโอ้โหโคตรจุกเลย ดูดู ลูกชิ้นโอ้โหบ้านเราไม่ได้นะเนี่ยแปดสิบเก้าก็ไม่ได้นะเนี่ยบ้านเราเนี่ย โอ้นี่นะขอชิมน้ำก่อน อ๋อ เป็นเหมือน เหมือนพวก เหมือนคล้ายๆน้ำไก่ไก่ตุ๋นน่ะ อืม อร่อยอร่อยอยู่ครับพี่น้องปรุงหน่อย มาแล้วนะพี่น้องกับข้าวนี่ผมกินก๋วยเตี๋ยวก่อน นี่ชิลลี่มาแล้ว พี่ฟิว ชิคกี้ นี่ของ ครับโอ้โหมาแล้วครับ นี่ โอ้ข้าวผัดสับปะรดดูเลยเป็นสับปะรดดูชิ้นๆเลยมีต้มนะพี่น้อง ลองกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแพะดู พามาเดิน ริม ริมเส้นอ่า' วนางนะเนี่ยเขาเรียกริมริมถนนกลางคืนนะ นี่ สำหรับนักท่องราตรีกระบี่ นี่ เอามาเดินตลาดอีกที่หนึ่ง มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเลยนะยาวไปเลย อืมร้านอาหาร มาแถวภาคใต้นะเจอแต่รถมาเลมาเที่ยว เหมือนแบบว่าโซนใต้ก็จะติดมาเลเนาะคนมาเลก็จะข้ามมาเที่ยวแบบ เหมือนขี่มาแบบเพื่อนบ้านกันเนี่ย ฝั่งเราก็ขี่ไปมาเลแบบนี้มันอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เพราะว่าจากกระบี่แล้วก็ไปจังหวัดตรังจังหวัดสตูลก็ถึงชายแดนแล้วเนาะ สตูลสงขลาเนี่ยเนาะ นี่ร้านอาหาร เยี่ยม นี่ร้านอาหาร นี่ ร้านนวดเหรอ ร้านนวดร้านนวด
สอบถามได้นะคะ
ครับ ร้านนวด ราคา ร้านนวดเยอะเนาะแถวนี้ นี่ถนนสายยาวนะสองฝั่ง สายยาวสองฝั่ง สวัสดีพี่น้องเช้าวันใหม่นะ เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศ ทะเลยามเช้าตอนนี้ก็หกโมงครึ่งนะ แต่แดดดูดิแดดเริ่มแรงแล้วนะ นี่ผมพามาดู หาดอ่าวนางนะ เดี๋ยวผมพามาดู นี่ เดี๋ยวเรา ลงรถกันไปดู บรรยากาศยามเช้า นี่บรรยากาศยามเช้า นี่สัญลักษณ์ โอ้บรรยากาศโอ้ทะเล น้ำก็ ใสอยู่นะพี่น้อง อืม นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์มาเนี่ย แถวนี้กลางคืนก็จะเป็นพวกร้านลงร้านเหล้าผับเพิบ นี่ ทะเลยามเช้าเลย อ๋อ นี่ไงเขามี แผนที่แสดงหนีภัยระวังสึนามิ นี่ พี่น้องดู มันเป็นอยู่ตรงนี้จุด นี่ เรือ อากาศดีนะพี่น้อง อากาศดีเลยเมื่อคืนก็ยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย ครับปิดคลิปตอนเช้า นี่บรรยากาศ ทะเลอันดามันนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะ ที่มาโซน ใต้ภาคใต้อันดามันเลยถึงกระบี่เลย ยังไม่ได้ไปภูเก็ตเลยนะ เดี๋ยวอาจจะ ขากลับเดี๋ยวอาจจะมีการแวะนะพี่น้องก็ฝากติดตามด้วยนะนะ ติดตามคลิปด้วยนะพี่น้องนี่ ยามเช้าเลย คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้องนะ เพราะว่าลากยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนเลย โอ้โหแถวเกาะสวยอ่ะ ฝนมันตกกันยังไม่ได้ไปเกาะเลยอ่ะ อยากจะลองไปเกาะอยู่นะรอดูวันนี้ก่อนว่าสถานการณ์เป็นไงแต่วันนี้ฟ้าเปิดอยู่นะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปกินเที่ยวที่ไหนก็ รอติดตาม ชมนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ